สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑามาศ กฤษเพชร เจ้าของผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพรสาวไทยรามัญ รามัญงามล้ำค่าประดาประเทศ สืบเชื้อเชษโบราณตระการศรี ศิลปะวัฒนธรรมล้ำธานี งามวิถีรุ่งเรืองเนืองนิรันดร์ ยาดมสมุนไพรใครได้ลอง ทั้งเรืองรองบรรเทาให้ได้สุขสันต์ เป็นมากกว่ายาดมผสมกัน ทั้งของขวัญของดีมีคุณยา เป็นของฝากจากถิ่นแผ่นดินนี้ แทนไมตรีส่งถึงซึ่งคุณค่า จากพระประแดงรามัญอันงามตา ร่วมรักษาสืบไปให้ยืนยง ยาดมสมุนไพรไทยรามัญนี้ ได้แรงบันดาลใจจากเอกลักษณ์ของท้องถิ่นรามัญ นั่นก็คือการแต่งกายแบบรามัญ โดยผู้หญิงจะสวมใส่เสื้อแขนกระบอก นุ่งผ้าถุงยาวมีสไบคล้องคอ ผู้ชายจะใส่เสื้อคอกลมนุ่งลอยชาย มีสไบคล้องคอ ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชนรามัญพระประแดง ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความผูกพันระหว่างผู้คนและธรรมชาติ รวมถึงประเพณีที่งดงาม เช่น ประเพณีสงกรานต์พระประแดง ประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบ เราให้ความสำคัญกับการออกแบบที่ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังสะท้อนจิตวิญญาณของชุมชนชาวรามัญ เมื่อสัมผัสบรรจุภัณฑ์นี้ คุณจะรู้สึกถึงกลิ่นอายของท้องถิ่นที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความอบอุ่น นี่ไม่ใช่เพียงบรรจุภัณฑ์ แต่เป็นตัวแทนของอัตลักษณ์ภูมิปัญญา และวิถีชีวิตอันงดงามของชาวรามัญพระประแดง ที่เราต้องการส่งต่อคุณค่านี้ไปสู่ทุกคนที่ได้รับมัน